สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระท่านนายอาซิบ อาลีซันดารีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามาบัด ในโอกาสวันปากีสถานข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวปากีสถาน ประเทศไทยตระหนักยิ่งในคุณค่าของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีมาอย่างยาวนานกับปากีสถานสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนี้ได้พัฒนาและเจริญงอกงามผ่านการขยายตัวทางการค้าการลงทุนการพัฒนาอุตสาหกรรมตลอดจนการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอีกทั้งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างประเทศของเราทั้งสองมาโดยตลอด โดยเฉพาะในยามที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆข้าพเจ้าเองรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้แทนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพเจ้าขณะที่ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งมกุฎราชกุมารเยือนปากีสถานเพื่อไปมอบสิ่งของพระราชทานและให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพอันยาวนานระหว่างประเทศเราทั้งสองจะเจริญรุดหน้าต่อไปอันนำไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นและก่อเกิดประโยชน์สุขร่วมกันแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปี เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปี ณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประตูชุมพล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในการนี้ทรงวางพานใบสีสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จากนั้นนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ถวายผ้าสบายทรงอธิษฐานจิต แล้วพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่ออัญเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ผ้าสบายที่ใช้ห่มในแต่ละปี จะกำหนดขึ้นตามสีประจำวันที่ตรงกับวันฉลองวันแห่งชัยชนะ คือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปี โดยปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ สีสบายจึงเป็นสีแดง ประดับด้วยเลื่อมสีทองและลูกปัดตามแบบเครื่องแต่งกายสตรีไทยโบราณ งานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีหรืองานย่าโม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดทูนวีรกรรมท้าวสุรนารี วีรสตรีไทย และปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยรุ่นหลัง ได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันกล้าหาญเสียสละ และดำรงไว้ซึ่งความรักชาติ รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงาม สะท้อนถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวจังหวัดนครราชสีมา สู่การเป็นเทศกาลการท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่แสดงศักยภาพในการพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัด เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์และสินค้าชุมชน ให้มีมูลค่าเพิ่ม พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนในภูมิภาค จากนั้นทอดพระเนตรการรำบวงสรวงท้าวสุรนารี โดยภริยาข้าราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ จากส่วนราชการ คณะตุลาการ ทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มแม่บ้านทั้ง สามสิบสอง อำเภอ ภาคเอกชน นักเรียน และนักศึกษา รวม เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คน แบ่งเป็น สี่ ช่วงได้แก่ ช่วงที่หนึ่ง เป็นบทนำเข้าสู่การแสดง ช่วงที่สอง เป็นบทถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยดนตรีมโหรีพื้นบ้านโคราช ช่วงที่สามเป็นการรำตีบทประกอบทำนองสรพัญญะ กล่าวถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารี และช่วงที่สี่เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น เพลงเชิญเที่ยวโคราช และชมสาวงาม สามสิบสอง อำเภอ ในท่ารำผสมพื้นบ้านโคราช ท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมเป็นวีรสตรีที่รวบรวมสตรีชาวไทย กอบกู้เมืองนครราชสีมา และยับยั้งกองทัพเวียงจันทร์ที่กำลังเคลื่อนทัพเข้าตีกรุงเทพมหานครจนได้รับชัยชนะเมื่อปี สองพันสาม ร้อยหกสิบเก้า ด้วยวีรกรรมอันกล้าหาญพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาคุณหญิงโมขึ้นเป็นท้าวสุรนารีเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ภายหลังชาวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมใจกันจัดสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นเพื่อเคารพสักการะและเป็นศูนย์รวมจิตใจ โดยอัญเชิญอัฐิมาประดิษฐานไว้ในส่วนฐานรองรับนับเป็นอนุสาวรีย์สามัญชนสตรีคนแรกของประเทศ ภายในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของดีเมืองโคราชย้อนยุคการแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวีรกรรมท้าวสุรนารีการออกร้านกาชาดจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าที่ระลึกร้านอาหารและตลาดน้ำมากกว่า ห้าร้อย ร้าน